ข้าว ใส่ใบเตยหอม เตยหอม ข้าวเราไม่หอมเราก็ใส่ใบเตย ใส่ใบเตยหุงไปด้วยข้าวหอม นี่อันนี้ก็ทำบุญอีกวันหนึ่ง ไปทำบุญอีกหนึ่งวัน ข้าวสวยสวยแล้วข้าว เดี๋ยวหา ผัดกะเพรา วันนี้แล้วก็ ผัดกะเพรา นี่ ยังไม่ได้ใส่กะเพราผัดกะเพราแล้วไม่ได้ใส่กะเพราใส่กะเพราเราก็อยู่นู่นไอ้ตะแกรงนู่น อืม อุ้ย พริก อืมใส่พริกทั้งเม็ดเลย <laughs> ใส่พริกทั้งเม็ดเลย พริกเกลียง ผัดกะเพราเราก็ใส่พริกใบกะเพราเราก็อยู่นู่นจะเป็นใบกะเพรานี่ใบกะเพราทอด เดี๋ยวมาใส่ทีหลังนี่ใบกะเพรา เดี๋ยวเราไปใส่ใบกะเพราตอนตักใส่โตมันจะเป็นขนม ทำกันเมื่อคืนนี้วุ้น วุ้นกะทิ วุ้นกะทิ น้ำวุ้นกะทิ ไม่แกงมะละไม่ซื้อปลาหนึ่งมาแกงมะละ นี่ วุ้นวุ้น ใส่ถ้วยอันนี้จะเป็นพิมพ์ใส่พิมพ์เดี๋ยวแกะวุ้นออก
อืมเอาตะเกียบวางไว้นี่นะ
ไข่ต้ม ข้าวใส่โตแล้วนะ ใส่
จะไว้บ้านบ่
เอาไว้ตักฮะ
เอาไปกินวะล่ะ
เอาไว้ตัก ไข่ใส่ข้างหน้า ในโตโตมันเล็กต้มเล็กนะ
เออนะ
สองเป็นโตข้าวสองเป็นโต เป็นผัดกะเพราเป็นกับข้าวแล้ว เทินได้ใช่ไหมกดลงไป เผาโรย เอาพริกใส่สวยๆโรย แต่มันใส่นี่ก็ทาย เผากินโตหนมโตเนอะ อืม อืม โอ้โหไอที่ดูไปเมื่อกี้จำใจ นี่ก็จะ กดไปกดมากดไปกดมา นี่ผัดกะเพรา <coughs> ผัดกะเพรา อืม เขี่ย เขี่ยสวยๆอย่างเงี้ยสวยงามนี่นะ เด็กก็ไปตักแล้ว ผัดกะเพรา ขนมไม่รอละขนมอะจะไปละ ขนม ใส่มันโต แกะใส่มันโต